สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำการ รีวิวโทรศัพท์ของเรานะคะก็
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันลุง
นี่ก็เป็นเคสโทรศัพท์ที่ทำเองไม่ต้องไปเสียตังค์ทำนะคะก็แปะ
หมวดเฮงกับคุณดอนใจเขาไม่มีที่ปลอดภัยให้ไป
เป็นสติกเกอร์แปะอะไรไป
ยังไงเราก็ต้องดูแลเขา
นะคะ ก็จบแล้วอันนี้ก็เป็นรูปเราตอนจ
ป่าของเราทุกวันนี้กำลังจะกลายเป็นกองบัญชาการปราบโจร
บอนุบาล
ทุกวันนี้มีคน เพิ่ม ขึ้นทุกวัน
หน้าปก
แต่มันยังไม่พอนะเว้ย
อันนี้ใช้ของรุ่นทูนะคะ
ฉันก็ยังมี สายตำรวจเก่าๆที่ยัง นับถือรักใคร่กันอยู่นะลุง
นี่นะคะ
เขาบอกว่าเขาจะส่งข่าวให้ฉัน ถ้ายันลงเถื่อน เฮ้ยสินค้าเถื่อนมันจะมีอะไรอีกวะ น้ำมันพืชผงพะโล้เนี่ยเขาก็ส่งเข้าส่งถูกต้องตามกฎหมาย
นี่นะคะ
จะมีแต่ไม้พยุงเท่านั้น
แล้วก็แอปที่ใช้บ่อยนะคะจะเป็น
ไอ้ยันเนี่ยไม่ใช่เถื่อน
YouTube
อะไรวะ ส่งรถข้ามแดน
ข้ามไปก่อน ก็คือเรายังไม่อัปเดตนะคะ จะเป็น YouTube นะคะ ที่ชอบดูจะเป็นพี่กันน้องเชอแปม พี่อาริกะไม่ได้ค่อยดู ก็ดูพี่เฟิร์น108ไลค์นะคะ แล้วก็ช่องของ พี่เกตเกมเมอร์นะคะ ช่องนี้แนะนำเลย ค้างไว้ก่อน ช่องนี้แนะนำสนุกมาก โปรโมทเลย นี่นะคะ
เฮ้ยกระจอกมาดูดีนี่หว่าเฮ้ยแล้วมันไปไหนอะ หรือว่าโดนขโมยอะ
นี่นะคะ ช่องนี้เลย นี่ก็ถือว่ามาโปรโมทช่องด้วยนะเนี่ย
ครับ
แล้วก็อีกช่องนึง นี่นะคะช่อง พี่แป้งนะคะ หรือสบิงนั่นแหละ อะไรประมาณนั้น
นายก
ติดตามแล้ว
รถตามสั่งล็อตนี้ได้ครบตามออเดอร์ป่าวะ
นะคะ คนติดตามจำนวนล้านกว่าคนนะคะ
ครับ
แค่สนุก
ดี ถ้างั้นแกรีบจัดส่งคืนนี้เลยนะ ใช้เส้นทางป่า ริมขอบแม่น้ำในที่ของฉัน
แล้วก็
ลำเลียงขึ้นแพไปส่ง
ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า
ย้ายมีที่สังเกตด้วย แล้วจะมีคนมารอรับที่ ครับ รถดีๆราคาถูกๆแบบนี้ แถมยังถูกกว่าราคาท้องตลาดตั้งครึ่ง ถูกและดีแบบนี้
นี่ค่ะก็ช่องพี่ทับทิม
มีใครแข่ง ใช่ครับ
รายการแงะนะคะ จริงๆลองพิมพ์ว่ารายการแงะมันก็จะขึ้นแล้วนะคะ
นี่อาบอบนวดของฉันที่โดนไอ้สัปเหร่อผูกมันเข้าไปก่อกวน
เพราะไม่มีใครที่จะเป็นรายการแงะอีกแล้ว
ก็ใกล้จะเปิดละ
เพราะส่วนใหญ่มันจะขึ้นคนที่ติดตามนะ
แต่ว่าที่ยังมีปัญหาอยู่ไอ้สร้อยนี่แหละ
ถึงจะมีคนลงคลิปว่ารายการแงะนะคะ
ฉันต้องรีบปรับปรุง
แต่
อย่างนี้
ถ้าคนไหนมีคนดูเยอะหรือมีคนติดตามเยอะนะคะ
ฉันว่าตอนเนี้ย แกรีบไปหาผู้หญิงมาทดแทนตัวเอง
มันก็จะอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่เดี๋ยวลองพิมพ์ให้ดู
นะเพราะว่ารายได้ต่อวันของฉันตอนเนี้ย หายไปหลายแสนเลยทีเดียว ไหนจะต้องเสียเงินค่าห้องค่าข้าว
แงะนะคะ เห็นไหมก็จะชื่อ
ค่าห้องโรงปุ๋ยที่ไฟไหม้อีก
ก็จะขึ้นชื่อ
แกรีบทำมอไซค์แกออกมาคืนนะเถอะอีวะ
เห็นไหมคะ
ฉันจะต้องนำเงินจำนวนมากเลย
อันนี้ก็จะเป็น
ที่จะไปลงการเมืองท้อง
แงะที่จะไปชื่อแงะอะไร เราโปรโมทแต่ช่องพี่ทับทิมนะคะ
แกก็รู้
หน้าช่องก็จะเป็นอย่างเงี้ย ขี้เกียจเข้า
เนี่ย
อะไรเนี่ย ชุดทำสลามแม่ปูเป้นะคะ ตอนนี้เขาก็ออกข่าวแล้วเนาะ ว่า สลามติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็ไม่มีช่องจะโปรโมทแหละ เนี่ยมีช่องแค่เนี้ยที่ดูบ่อย นะคะ แล้วก็ช่องแม่ปูเป้
พาดาวไปได้ยินหรอ สิไปซอยยาคุย จากก็มาละ หูแล้วว่าถือกยาคุยทะลวงใส่ สร้างไป
ช่องพี่เฟิร์นไลฟ์แบบไลฟ์ แล้วก็ช่องนี้นะคะ
ไอ้ปากท่อ
ช่องนี้ชอบมากกวน สลามคือสารอะไร ตอนนี้ว่าไม่ให้เล่นนะคะ เราก็จะไม่ได้แคร์เกี่ยวกับสลามนะคะ ก็ไม่มีช่องไหนที่ดูเยอะอีกแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่เข้าบ่อยนะคะ จะเป็นแบบ ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูไลน์เรานะ คะสำหรับใครนะคะที่อยาก นั่นนะ ก็กดคำว่าอื่นๆนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นไปหน้านี้เนาะ แล้วเราก็กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วเราก็ สำหรับใครที่อยากแอดไลน์เรานะ ใครอยากแอดไลน์เราก็ตามนี้เลย กด QR code นะคะ อันนี้หมายถึงเราจะสแกน QR code ของเขาใช่ไหม หรือว่าเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ ครั้งรูปภาพ แต่เราจะกด QR code ให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็เป็น QR code ของเรานะคะสำหรับใครที่อยากแอดไลน์เรามานะคะ ก็กดแคปภาพไว้นะคะ แล้วก็เข้ามาในไลน์แล้วก็กด QR code นะคะ แล้วก็เข้าไปที่คลังภาพ แล้วก็เอาภาพนี้มาใส่นะคะ เดี๋ยวอันนี้สมมตินะ สมมติว่าแคปภาพแล้ว แคปไปแล้วนะ สมมติ
แขคะ
เอ้ย ต้องอย่างนี้สิ สมมติว่าแคปไปแล้วใช่ไหม แล้วก็กด คลังรูปภาพนะคะ แล้วเราก็เอารูปภาพที่เราต้องการเลยนะคะ มันก็จะมีหลายรูป ที่ไม่ให้ดูหรอก
ตำรวจมารับไปนะ
นะคะ สำหรับใครที่อยากแอด QR code ตามนี้เลย
คุณท้วม
ไปหายไปอีกแล้ว
นี่เป็นการทำความดีของจ่าทุยนะ ฉันจะไม่ฉกฉวยเอาชื่อเสียงของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไปบอกนักข่าวไป ว่าฉันไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์ จะเอายังไงล่ะคะ คุณท้วม การทำความดีเนี่ย ขอแค่ได้ทำ ไม่จำเป็นต้องเป็น
โอ้ย คัน ชัดได้ไหม พอแล้วนะคะ ก็รีบๆแคปกันไปนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะที่จะมารีวิว นะคะ คือเครื่องเรามาโหลดเกมอะไรไม่ได้ แต่เครื่องก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> เครื่องใหญ่ นะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิว ที่ใส่สกุชี่ใหม่นะคะ เปลี่ยนอีกแล้ว คือเราเปลี่ยนที่ใส่สกุชี่เป็นมุมนะคะ เป็นแบบเป็นชั้นๆนะคะ เป็นแบ่งช่องนะคะ ก็เปลี่ยนแล้ว แต่คือตอนนี้มันมืดนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายตอนมืดดี หรือว่าเราจะถ่ายตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ แต่วันพรุ่งนี้เราต้องไปเรียนพิเศษ แต่ เรียน9โมงน่าจะมีเวลาถ่ายนะคะ อันนี้เราก็ต้องคิดก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายไว้แล้วนะ ถ้าใครอยากแอดมา ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไรนะคะ